สวัสดีครับ สักวา สักวาวันอื่น มีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวง พวงพยอม อาจจะน้อมจิตน้อม ด้วยลมลม แม้ล้อลามยามหยาบ ไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ด ต้องเข็ดคม ผู้ดีไพรไม่ประกอบ ชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ระอาเอย ขอบคุณครับ